ในคืนหนึ่งที่มืดมิด ชายหนุ่มผู้ร่ำรวยคนหนึ่งเกือบเสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถยนต์แต่สิ่งที่เขาไม่คาดคิดเกิดขึ้น เขาได้รับการช่วยเหลือจากเด็กสาวสองคนที่ยากจน แต่เมื่อเขาพาพวกเธอกลับบ้านทุกอย่างกลับเปลี่ยนไปตลอดกาล มันคือความช่วยเหลือหรือการลงโทษ ทำไมเขาถึงไม่สามารถหลบหนีจากสิ่งที่เขาเคยทำได้ ตามมาค้นหาคำตอบในเรื่องราวที่น่าขนลุกนี้ ชายหนุ่มผู้ร่ำรวยชื่อว่าธีรชัยขับรถหรูไปบนถนนที่เงียบสงบในคืนหนึ่งเสียงเครื่องยนต์ก้องกังวานในความมืด บรรยากาศรอบข้างเต็มไปด้วยความเงียบและเย็นยะเยือก ท้องฟ้ามืดมนไม่มีแสงจากดวงดาวส่องสว่าง เขาขับรถอย่างรวดเร็วโดยไม่รู้ตัว แล้วทันใดนั้น เขาก็ได้ยินเสียงดังสนั่นจากล้อรถที่พุ่งไปชนกับอะไรบางอย่าง เขาหมุนพวงมาลัยด้วยความตกใจ แต่ไม่ทัน รถหรูของเขาหมุนไปตามแรงกระแทกก่อนจะพุ่งไปชนกับต้นไม้ใหญ่ข้างทาง เสียงกระจกแตกดังสนั่น และทุกอย่างก็ดับไปในความมืด เมื่อเขาฟื้นขึ้นมา เขารู้สึกเจ็บปวดไปทั่วร่างกาย หัวของเขาหมุนเวียน และลมหายใจของเขาติดขัด เขาพยายามพยุงตัวเองให้ลุกขึ้น แต่สายตาของเขากลับจับจ้องไปที่สองร่างที่ยืนอยู่ข้างๆ เป็นเด็กสาวสองคนที่มองเขาด้วยสีหน้าที่ไม่หวาดหวั่น พวกเธอสวมเสื้อผ้าขาดๆ และมีท่าทางที่ดูเหมือนจะเคยชินกับชีวิตที่ยากลำบาก คุณเป็นยังไงบ้างคะ หนึ่งในนั้นถามด้วยเสียงที่นุ่มนวล ธีรชัยหันมองไปที่เธอด้วยความสงสัย พวกคุณช่วยผมได้ยังไง เด็กสาวทั้งสองยิ้มให้เขาอย่างอบอุ่น เราเห็นอุบัติเหตุของคุณเรารีบมาช่วยทันที หนึ่งในนั้นตอบ เขาหมุนตัวไปมองรถของตัวเอง มันพังเสียหายอย่างหนัก เขารู้สึกโล่งใจที่ยังมีชีวิตอยู่ แต่ก็แปลกใจ ทั้งสองสาวดูเหมือนจะไม่แสดงความตกใจหรือกลัวอะไรเลย พวกคุณจะไปที่ไหน เขาถาม เราไม่มีที่ไปหรอกค่ะ เด็กสาวอีกคนตอบ ธีรชัยเงียบไปชั่วครู่ก่อนจะตัดสินใจ ถ้าอย่างนั้นไปกับผมเถอะ เขาพูด ทั้งสองสาวพยักหน้า เขาพาพวกเธอกลับไปที่บ้านหลังใหญ่ของเขา บ้านที่เต็มไปด้วยความหรูหรา แต่ในขณะเดียวกันเขาก็รู้สึกถึงความแปลกประหลาด ไม่รู้ว่าทำไม ความรู้สึกไม่สบายใจเริ่มเข้ามาครอบงำ พวกเธอทั้งสองเดินตามเขาเข้าไปในบ้าน ทุกอย่างดูปกติ แต่ความรู้สึกบางอย่างในใจของธีรชัยกลับไม่ปกติ เหมือนมีอะไรบางอย่างที่เขาไม่เห็น ไม่เข้าใจ พวกเธอทั้งสองสาวเดินเข้าไปในห้องนั่งเล่น บรรยากาศในบ้านดูเหมือนจะเย็นชาทันที ธีรชัยนั่งลงบนโซฟา และมองไปที่ทั้งสองสาวที่ยืนอยู่ตรงหน้า ทำไมถึงดูไม่ค่อยสบายใจ เขาถามเสียงเบา หนึ่งในนั้นตอบกลับมาอย่างเงียบๆ บางครั้งความช่วยเหลือก็ไม่ต้องการคำขอบคุณหรอกค่ะ คำพูดนั้นทำให้ธีรชัยรู้สึกหนาวเย็น ก่อนที่เขาจะได้พูดอะไร ทั้งสองสาวก็หันหลังแล้วเดินไปที่ประตู แล้วพวกเธอก็หายไปจากบ้านของเขาอย่างไร้ร่องรอย เขามองไปที่ประตูที่ปิดลง และความสงสัยในใจของเขาก็ยังคงอยู่ เพราะเขารู้สึกว่าเขามีบางสิ่งที่เขาควรจะเห็น แต่กลับไม่ได้มองเห็นเลย และในตอนนั้นเอง เขาก็ได้ยินเสียงกระซิบเบาๆว่ามันยังไม่จบ ใจของเขากระตุก เขาตัดสินใจลุกขึ้นจากโซฟา และเดินไปที่ประตู แต่ไม่พบอะไร สิ่งที่เขาค้นพบกลับเป็นแค่ความว่างเปล่า และในความมืดนั้น เขารู้สึกถึงบางสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ อะไรบางอย่างที่อยู่ใกล้เขามากกว่าที่เขาคิด ธีรชัยยืนอยู่ท่ามกลางความเงียบงันของบ้านที่มีเพียงเสียงหายใจของตัวเองดังอยู่ในหู เขาเริ่มรู้สึกถึงความอึดอัด เหมือนมีบางสิ่งที่ไม่สามารถจับต้องได้ลอยอยู่ในอากาศ เขาพยายามมองไปรอบๆ แต่ทุกอย่างกลับดูคุ้นเคยเกินไป ทำไมถึงรู้สึกแปลกเช่นนี้ เขาเดินไปที่หน้าต่างและมองออกไป ถนนที่เงียบสงบ แสงไฟจากบ้านหลังอื่นๆส่องสว่าง แต่ทุกสิ่งรอบตัวเขากลับรู้สึกเหมือนเป็นฉากที่มีการจัดเตรียมไว้ ทุกอย่างดูเหมือนจะดูไม่จริง เขาหันกลับไปมองที่ห้องนั่งเล่น แล้วตาเขาก็สะดุดกับบางสิ่งที่อยู่บนโต๊ะกาแฟ เป็นสมุดเล่มหนึ่ง สมุดที่ดูเก่าและถูกเปิดอยู่ ธีรชัยเดินไปที่โต๊ะ มือของเขาสั่นเล็กน้อยขณะหยิบสมุดขึ้นมา และเมื่อเขาเปิดไปที่หน้าต่อไป ข้อความหนึ่งที่เขาอ่านทำให้หัวใจของเขาหยุดเต้น คุณไม่สามารถหลีกหนีจากการช่วยเหลือได้ เขารีบปิดสมุดและมองไปที่ประตูอีกครั้ง ไม่มีใคร ไม่มีเสียง แต่ความรู้สึกที่เขามีตอนนี้ มันหนักอึ้งจนแทบจะหายใจไม่ออก ธีรชัยรู้สึกเหมือนเขากำลังอยู่ในฝัน หรือบางที มันอาจจะเป็นคำสาป เขาเดินไปที่ห้องนอน แต่มือของเขาไม่สามารถจับลูกบิดประตูได้ เหมือนมีแรงบางอย่างดึงเขาไว้ และในขณะที่เขากำลังพยายามผลักประตู เขาก็ได้ยินเสียงฝีเท้าดังขึ้นจากด้านหลัง เสียงที่ชัดเจนมาก เขาหันไปมองทันที แต่ก็ไม่พบอะไร หัวใจของเขาเต้นรัว เขารู้สึกถึงบางสิ่งที่กำลังคืบคลานเข้ามาใกล้ และในวินาทีนั้น เขาก็รู้สึกถึงลมหายใจเย็นเฉียบที่ข้างหูของเขา เสียงกระซิบเบาๆที่ทำให้เขาตัวสั่น เรายังอยู่ที่นี่ เขาหันกลับไปมอง แต่ไม่เห็นใคร ทุกอย่างเงียบสงบ เหมือนว่าไม่มีสิ่งมีชีวิตใดๆอยู่ในบ้าน แต่เขารู้ว่าเขาไม่สามารถหลบหนีจากความจริงนี้ได้ ความจริงที่เขาไม่เข้าใจ แต่รู้ดีว่ามันกำลังจะเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาล ธีรชัยยืนนิ่งอยู่ในห้องนั้น เขารู้สึกเหมือนตัวเองถูกตรึงอยู่กับที่ สายตาของเขามองไปที่ประตูที่ปิดสนิท ความรู้สึกเหมือนบางสิ่งที่มองไม่เห็นกำลังค่อยๆล้อมรอบเขา และจู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงเบาๆอีกครั้ง เสียงที่คล้ายกับการขยับตัวเบาๆ เขาหันไปมองทุกทิศทาง แต่ไม่มีใครอยู่ที่นั่น หัวใจของเขาเต้นแรงขึ้น เหมือนโลกทั้งใบกำลังหมุนไปในทิศทางที่เขาควบคุมไม่ได้ เสียงกระซิบที่ดังขึ้นในหูของเขาอีกครั้ง เราไม่ได้ไปไหน ธีรชัยหันไปมองที่สมุดเก่าเล่มนั้น เขารู้สึกเหมือนมันดึงดูดเขา และเขากลับไปหยิบมันขึ้นมาอีกครั้ง เมื่อเปิดไปยังหน้าถัดไป เขาเห็นข้อความใหม่ คุณไม่สามารถหลบหนีจากสิ่งที่คุณเคยทำได้ เขารู้สึกว่าหัวใจของเขาหยุดเต้นอีกครั้ง สมุดเล่มนี้ไม่ใช่แค่สมุด มันเหมือนจะเป็นการบันทึกบางอย่าง บางอย่างที่เขาไม่เคยรู้ บางอย่างที่เขาไม่อยากรู้ เขากลับไปมองที่หน้าต่าง ข้างนอกยังคงเป็นกลางคืนที่มืดมน แต่เขาไม่รู้ว่ามีบางสิ่งแอบแฝงอยู่ในเงามืดนั้น สายตาของเขาจับไปที่ถนนที่คุ้นเคย เหมือนมีบางอย่างกำลังเคลื่อนไหว บางสิ่งที่ดูเหมือนจะมองเขากลับมา เขาพยายามจะหายใจลึก แต่ลมหายใจกลับติดขัด เขารู้สึกถึงความหนาวเย็นที่แทรกซึมเข้ามา เหมือนกำลังถูกปกคลุมไปด้วยบางสิ่งที่เขาไม่สามารถหลีกหนีได้ และในวินาทีนั้นเอง ประตูห้องนอนก็เปิดออก เสียงดังคล้ายกับเสียงลมพัดผ่าน แต่ประตูไม่ได้เคลื่อนด้วยแรงลม มันเปิดด้วยตัวของมันเอง และในห้องนั้น มีเพียงความมืดที่ทำให้เขาไม่สามารถมองเห็นอะไรได้ เขารู้สึกถึงบางสิ่งที่กำลังเคลื่อนไหวในความมืด และข้างในความมืดนั้น เขาก็ได้ยินเสียงดังขึ้นอีกครั้ง เราอยู่ที่นี่อยู่กับคุณเสมอ ธีรชัยไม่สามารถขยับตัวได้ เหมือนมีอะไรบางอย่างจับเขาไว้ เหมือนกับการติดอยู่ในกับดักที่เขาไม่อาจหลบหนี และในตอนนั้น เขาก็ได้ยินเสียงที่คุ้นเคย เสียงของเด็กสาวสองคน เราคือความช่วยเหลือที่คุณไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ ธีรชัยหันไปมองทันที แต่พวกเธอกลับไม่มีตัวตน และในความเงียบสงัดนั้น เขารู้สึกถึงความเย็นเยือกที่เข้ามากอดรัดทุกส่วนของร่างกาย เหมือนกับความกลัวที่กำลังจะกลืนกินเขาไปจนหมด แต่เขายังคงยืนอยู่ที่นั่น ไม่สามารถทำอะไรได้ ทุกอย่างรอบตัวเขากลับกลายเป็นฝันร้ายที่ไม่สามารถตื่นจากมันได้ และในที่สุด ธีรชัยก็รู้ ว่าเขาไม่สามารถหลบหนีจากความช่วยเหลือที่เขาได้รับในคืนนั้นได้ เพราะมันได้กำหนดชะตาชีวิตของเขาไปแล้ว ธีรชัยรู้สึกเหมือนตัวเองถูกพันธนาการด้วยสิ่งที่ไม่สามารถมองเห็นได้ มันหนักอึ้งจนเขาไม่สามารถหายใจได้เต็มปอด เสียงกระซิบจากทั้งสองสาวยังคงดังก้องในหูของเขา เราจะอยู่กับคุณตลอดไป เขาพยายามหันไปมองรอบตัว แต่ไม่พบใคร มีเพียงความเงียบที่หนาวเย็นและแสงสลัวจากหลอดไฟในบ้าน เขาเริ่มรู้สึกเหมือนทุกสิ่งรอบตัวเขาคือฝัน หรือบางทีความจริง สิ่งที่เกิดขึ้นอาจจะเป็นบทเรียนที่เขาต้องจดจำ ธีรชัยรู้สึกว่าตัวเองกำลังถูกดึงไปข้างหน้า เหมือนกับว่าเขาไม่สามารถหันหลังกลับได้ เขาเดินไปข้างหน้าโดยไม่รู้ตัว และก่อนที่เขาจะได้คิดอะไรต่อ เขาก็เดินไปที่ห้องใต้ดินของบ้าน ประตูห้องใต้ดินเปิดอ้าอยู่ ภายในห้องมืดมิด แต่มีแสงสว่างเล็กน้อยที่ลอดผ่านช่องประตู เสียงจากข้างในเหมือนเสียงการขยับตัวของใครบางคน เหมือนมีอะไรอยู่ในนั้น เขาไม่สามารถหยุดตัวเองได้ เท้าของเขาก้าวไปข้างหน้า พอเขาก้าวเข้าไปในห้องใต้ดิน ประตูปิดลงเบาๆโดยไม่มีใครสัมผัสมัน ห้องนั้นเต็มไปด้วยความมืด และเสียงที่ดังขึ้นจากด้านหลังทำให้เขาสะดุ้ง เขาหันไปมอง แต่ก็ไม่เห็นอะไร ทุกอย่างยังคงมืดสนิท เขารู้สึกว่ามีบางสิ่งกำลังยืนอยู่ใกล้ๆ เขา บางสิ่งที่ไม่ได้มองเห็น แต่เขารู้สึกได้ถึงลมหายใจเย็นเยือก เหมือนมันกำลังจับจ้องเขาอยู่ คุณมาที่นี่ทำไม เสียงนั้นดังขึ้นจากความมืด เสียงที่เขาจำได้ เสียงของเด็กสาวทั้งสอง เขาพยายามจะพูดอะไร แต่ไม่สามารถออกเสียงได้ ร่างของเขากำลังถูกกดดัน เหมือนกับว่าเขากำลังจมอยู่ในความมืด แล้วเสียงนั้นก็พูดอีกครั้ง คุณไม่สามารถหลบหนีจากเราได้ ธีรชัยรู้สึกเหมือนกำลังสูญเสียความเป็นตัวเอง เหมือนเขากำลังตกลงไปในหลุมดำที่ไม่มีวันออกมาได้ แล้วในความมืดนั้น เขาก็เห็นแสงเล็กๆลอยขึ้นจากพื้น เป็นแสงที่ค่อยๆสว่างขึ้น และในแสงนั้น เขาเห็นใบหน้าของเด็กสาวทั้งสอง ครั้งนี้พวกเธอไม่ยิ้ม ใบหน้าของพวกเธอดูเศร้า และดวงตาของพวกเธอกลับกลายเป็นสีดำสนิท เราคือการตัดสินของคุณ พวกเธอบอกพร้อมกัน เสียงนั้นเย็นเยียบและดังก้องในใจของเขา ธีรชัยรู้สึกว่าร่างกายของเขากำลังสั่น เหมือนมีบางสิ่งที่กำลังจะดูดเขาไป เขารู้สึกว่าทุกอย่างเริ่มสูญหายไป และในที่สุด เขาก็รู้ว่ามันไม่ใช่แค่ความช่วยเหลือที่เขาเคยคิด มันคือการลงโทษสำหรับสิ่งที่เขาทำไปในอดีต ทุกอย่างเริ่มมืดลง และเสียงของเด็กสาวทั้งสองก็ดับหายไป ธีรชัยไม่มีโอกาสที่จะหลบหนี เขาถูกดูดเข้าไปในความมืด และทุกสิ่งก็เงียบลง สิ่งที่เขาทำไปมันจะไม่จบลงแค่ในคืนนั้น ธีรชัยรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังตกลงไปในช่องว่างที่ไม่มีที่สิ้นสุด เขาไม่สามารถควบคุมร่างกายตัวเองได้ ทุกอย่างมืดมิดรอบตัวเขา เหมือนทุกสิ่งที่เคยรู้จักหายไป และสิ่งที่เขาเห็นในความมืดนั้น มันยิ่งทำให้เขารู้สึกถึงความสิ้นหวังมากยิ่งขึ้น เสียงกระซิบจากเด็กสาวทั้งสองดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้มันไม่ใช่เสียงที่เขาคุ้นเคย มันเหมือนเสียงจากอีกมิติหนึ่ง เสียงที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและการตัดสิน คุณจะต้องจ่ายในสิ่งที่คุณเคยทำ คำพูดนั้นทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่สามารถหลบหนีจากมันได้ เหมือนกับว่าเขาติดอยู่ในหลุมแห่งความผิดที่ไม่สามารถออกมาได้ และในขณะที่เขากำลังพยายามหายใจ เขารู้สึกถึงบางสิ่งที่ค่อยๆล้อมรอบเขา เหมือนกับกำลังมีเงามืดที่ดึงเขาลงไปเรื่อยๆ เขาพยายามร้องขอให้มันหยุด แต่คำพูดของเขากลับไม่สามารถออกมาได้ เหมือนเสียงของเขาถูกกลืนไปในความมืดนั้น เราไม่ได้ช่วยคุณเรามาทำให้คุณรู้จักความจริง เสียงนั้นดังก้องในใจของเขา ธีรชัยรู้สึกเหมือนเขากำลังจมดิ่งลงไปในหลุมดำ สิ่งที่เขาทำไม่สามารถย้อนกลับได้ และเขาก็รู้แล้วว่าเขาจะต้องเผชิญหน้ากับมัน ต่อจากนี้เขาจะไม่มีวันหลุดพ้นจากความมืดนั้น ทุกอย่างเงียบสงัด และในที่สุดธีรชัยก็หายไปจากโลกที่เขารู้จัก หลงเหลือเพียงความมืดและความเงียบที่ล้อมรอบทุกสิ่ง ไม่มีใครรู้ว่าเขาหายไปไหน เพียงแค่รู้ว่าบางครั้ง ความช่วยเหลือที่เราได้รับ อาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราคิด เวลาผ่านไปหลายปี บ้านหลังใหญ่ของธีรชัยยังคงตั้งอยู่ในที่เดิม แต่เรื่องราวของเขากลับกลายเป็นตำนานที่ไม่มีใครสามารถอธิบายได้ ผู้คนที่เคยรู้จักเขาก็เริ่มลืมเลือน บางคนกล่าวถึงเขาในฐานะคนที่ร่ำรวยและประสบความสำเร็จ แต่ในคืนหนึ่งที่เงียบสงัด ผู้คนในหมู่บ้านเริ่มเล่าขานถึงเหตุการณ์แปลกประหลาดที่เกิดขึ้น เสียงกระซิบในลม เสียงที่เหมือนจะมาจากที่ไหนสักแห่งในความมืด บางคนพูดถึงการปรากฏตัวของเด็กสาวสองคน ที่มักจะเดินผ่านบ้านของธีรชัยในคืนที่เงียบสงัด และทุกครั้งที่ใครก็ตามถามถึงธีรชัย คำตอบกลับมาจะคล้ายกัน เขาไม่เคยหายไป แต่เขาก็ไม่เคยกลับมาอีกเลย สิ่งที่เกิดขึ้นในคืนนั้น ไม่ได้เป็นเพียงแค่การช่วยเหลือจากสองเด็กสาว แต่มันคือการลงโทษสำหรับการกระทำในอดีตที่ไม่สามารถหนีจากมันได้ ความช่วยเหลือที่เขาได้รับ คือการตัดสินให้เขาเรียนรู้ถึงผลของการกระทำในที่สุด เรื่องราวของธีรชัยกลายเป็นเรื่องที่ตวนใจ ไม่ใช่แค่เกี่ยวกับการช่วยเหลือจากผู้อื่น แต่ยังเกี่ยวกับการเข้าใจถึงความจริงที่เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ มันคงจะดีเสียกว่าถ้าเขารู้ตั้งแต่ต้น ว่าไม่มีใครสามารถหลีกหนีจากการตัดสินของโชคชะตาได้ และเรื่องราวของเขาจะเป็นเพียงแค่เงามืดที่ยังคงตามหลอกหลอน ไปจนถึงทุกวันนี้